สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเรามาด้วย FIFA Mobile ภาษาไทยแล้วนั่นเองนะฮะนั่นหมายความว่า EA เนี่ยเขาตั้งใจที่จะทำการตลาดในไทยจริงๆนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าเขาอยากจะได้ฐานแฟนคลับในไทยมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยภาษาไทยมาแล้วเหลือภาคไทยนะภาคไทยนี่คิดว่าอีกสักพักหนึ่งน่าจะมานะครับเนาะก็ตามที่ผู้ประสานงาน EA เขากล่าวไว้นะครับของไทยเนี่ยครับเนาะมาในเรื่องของการรีวิวนักเตะนะครับตัวนี้เลยครับนี่เลยครับซาฮานั่นเองครับ Wilfried ZahaFIFA จากคริสตัลพาเลซครับตัวนี้ตัวจี๊ดเลยครับของคริสตัลพาเลซครับเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลช่วงหนึ่งนะแต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้มานะครับแต่ได้ DS มาก็ถือว่าโอเคแล้วนั่นเองนะฮะ skill boost ก็คือการควบคุมบอลนะฮะ ฮือป่ะนี่ อย่างงอ <laughs> การควบคุมลูกบอลเดี๋ยวไปดูภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งนะน่าจะเป็นการ dribbling แหละนะคงไม่ใช่ control ใช่ไหม น่าจะเป็น dribbling แหละนะฮะการเลี้ยงบอลอะไรประมาณนี้แหละนะฮะในเรื่องของความถนัดเท้านะครับเท้าซ้าย3เท้าขวา5นะค่า stamina ครับหรือว่าค่าพลังงานครับอยู่ที่8เต็ม10นั่นเองครับถ้า skill 5ดาวนะครับมูลค่าอยู่ช่วงประมาณสัก9ล้านนี่แหละนะครับโอ้ยเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ก็ตามนี้เลยครับในเรื่องของความเร็วเนาะ speed ต้นอยู่ที่103 speed ปลายอยู่ที่103เช่นกันนะครับความคมในการจบสกอร์ครับอยู่ที่94นะพลังการยิงอยู่ที่103นะครับนี่ครับการยิงไกลอยู่ที่87ครับการหาพื้นที่หาตำแหน่งครับอยู่ที่94นั่นเองนะฮะการส่งสั้นส่งยาวครับประมาณ 80-90 ประมาณนี้เนาะทีเด็ดก็นี่ครับการเลี้ยงลูกบอลนะครับอยู่ที่105ครับการควบคุมลูกบอลอยู่ที่102ครับความคล่องแคล่วว่องไวครับอยู่ที่102เช่นกันนั่นเองนะฮะในเรื่องของการโหม่งครับโอ้โห56เองนะกระโดดแค่69เองนะครับความแข็งแกร่งนะครับอยู่ที่90นะครับ ค่า aggressive นะครับหรือว่าความดุดันครับอยู่ที่84นั่นเองนะครับสูง180เซนติเมตรครับเกมรุกนะครับสูงครับเกมรับก็กลางๆนั่นเองนะฮะมีคนสงสัยในเรื่องของท่าฉลองนะครับนี่ครับ สไลด์เข่าและนอนหงายนะฮะ <laughs> มีแปลมาให้พร้อมด้วยนะโอ้สำหรับใครที่อยากรู้ว่าท่าดีใจของนักเตะแต่ละคนเป็นไงครับนี่นะครับ คุณสมบัติพิเศษนะครับโอ้ตายแล้วเห็นแก่ตัวนะครับแฟร์นะ <laughs> อะไรเนี่ยเห็นแก่ตัวเหรอ แล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งคือเหนือชั้นนะฮะโอ้ตายตายตาย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจริงๆพอจะแปลได้นะฮะแต่ว่าอันนี้ยากนิดนึงนะฮะ แปลตามภาษาไทยเลยแล้วกันนะครับแปลแบบแปลกๆเนาะ เห็นแก่ตัวพะนะโอ้ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลง head to head กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ โอเคครับลิเวอร์พูลเจอปูนะครับ ปูม้า ไฮไฮใช่ไหมฮะเฮ้ยมีเบนเซม่า โอ้อย่างโหดลิเวอร์พูลมาด้วยแผน 4-3-3 นะครับโฮดิ้งนั่นเองฮะ ฝั่งซ้ายเป็น Wilfried Zaha นั่นเองนะครับอ่ะเริ่มเกมครับ
Potentially exciting 90 minutes here,
ปูเป็นฝ่าย เคลียร์ก่อนครับ
and Manchester City get the ball rolling.
สอนครับ
And
มาที่โอ้ใครเนี่ย
forthcoming.
ครับซาเนติครับ มาที่เดบอย กองเต้ครับ มาที่ลุยฟิโก้ ฟิโก้หมุนตัวหนึ่งที <laughs> รอเพื่อนเติมดีกว่า อ่ะอีริกเซนครับ
Wilfried Zaha.
ซาฮาลูกนี้ขอหนึ่งเทียโอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วนาทีที่9ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไปแล้วครับจาก Wilfried Zaha ลูกนี้ครับนี่ครับพอเข้าขวาไม่มีปัญหานะแต่เข้าซ้ายนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่ครับเข้าขวาปุ๊บโอ้โหแล้วก็ยิงไปเลยฮะ
So the game has restarted.
สวยสวยสวย
Liverpool in front.
นะครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำ1-0ครับเอ็มบัปเป้ไหลบอลมาที่เบนเซม่าครับ เมื่อคืนนี้นะครับบอล ยังไม่ได้ดูไฮไลท์เลยครับเรอัลมาดริดกับ อะไรนะเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้เนอะโอ้โหยิงกันดุเดือดมากเลยนะฮะ
Getting anxious
4-3 พนะโอ้
and
ไม่อยากคิดเลยฮะคู่ชิงปีนี้นะฮะถ้าลิเวอร์พูลเข้ารอบนะ จะไปเจอใครอ่ะแมนซิตี้หรือเรอัลมาดริดยังไม่แน่ใจเลยครับแต่ก็ไม่รู้ลิเวอร์พูลจะเข้ารอบหรือเปล่านะเดี๋ยวคืนนี้ลุ้นกันโอ้โหโดนแล้วครับ
Well, let's see that again.
ลูกนี้ครับเป็นการไหลบอลมาครับแล้วก็นี่ครับโอ้โหแบบกรรมการบอกว่าเล่นต่อเลย โอ้โหโดนซ้ายพลิสิกครับเข้าไปเลยครับ
N'Golo Kante.
ฟิโก้มาที่กองเต้ครับ กองเต้ไหลมาที่ซานเนติครับ
Conte.
มาที่กองเต้ครับอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนแกนบ้างครับเป็นดีอาร์ตแล้วก็คันเซโลครับ
Cancelo.
คันเซโล มาที่อีริกเซนครับ ไหลเข้ากลางมาที่เดบรอยโอ้ลูกนี้ ติดซอนครับ มาแล้วครับเบนเซม่าโอ้โห รู้สึกว่าร่างนี้นะครับเบนเซม่าดูเหมือนจะเก่งขึ้นนะแข็งมากเลยนะฮะ ลูกนี้เบนเซม่าได้โอ้โหเอาแล้วครับทีนี้ครับโอ้โหสับปิดช่องแล้วนะลูกนี้ครับเบนเซม่ายังมีโอกาสที่ได้ยิงครับโอ้โหลากนี้ครับ โอ้โห ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะยังไม่ได้ดูราคาเลยนะครับ เมื่อวานได้ฟรีมาครับขึ้นโลโก้บาร์เซโลนานะครับปรากฏว่าได้ CM ครับ84แต่ก็โชคดีครับที่ยังได้ Wilfried Zaha มาแทนฮะ
N'Golo Kante.
ยังได้ราคาอยู่ที่9ล้านอยู่นะแต่ถ้าได้2ตัวนะขอสัก20ล้านอะไรเงี้ยนะ ยังได้อลิซอน
Cancelo.
โอเคมาที่เดบอยครับ 2-1 แล้วครับโอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> โรนัลโดครับลูกนี้
He did well to win it back.
ใครวะ เบียดดีมากเลยเอ็มบัปเป้ไปได้ไหมครับ ประกบกับดีอาร์ต 1-1 ครับโอ้ยกินไม่ได้ครับ เฮ้ยมันเหมือนเกมเมื่อวานนี้เลย เมื่อคืนนี้เลย
Wilfried Zaha,
เบนเซม่าดีอาร์ต
really well played pass.
ซาฮามาที่ฟิโก้ครับลูกนี้ รอโรนัลโดเข้าประจำที่ครับแล้วก็โมงเข้าไปครับ ลิเวอร์พูลขึ้นตีเสมอนะไม่ใช่นำนะตีเสมอ2-2ครับ ลูกนี้ รอโรนัลโดครับเข้าไปประจำกลางนั่นเองฮะ ตรงนี้เป็นการชิปมาครับ มาที่ฟิโก้แล้วก็เปิดคอสเข้ามาครับ แล้วก็นี่ครับตามนั้นเลย
Karim Benzema.
เบนเซม่า
Son.
ซอน
Joao Cancelo.
ก็ รู้สึกว่าเขาก็เล่นฝั่งซ้ายเนาะส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งซ้ายนะฮะที่จากการขึ้นเกมนะ เห็นแต่ขึ้นฝั่งซ้ายนะ เดาว่า น่าจะเล่นสลับโหมด หมายถึงว่าสลับฝั่งอะไรเงี้ยครับ โอเค ครึ่งแรกอาจจะขึ้นซ้าย ครึ่งหลังอาจจะขึ้นขวาอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนพี่ก็ขึ้นแต่ขวานี่แหละครับ <laughs> ไม่มีสลับฝั่งนะเดอะบอยลูกนี้
He's making progress.
มาแล้ว ขอหนึ่งที โอ้ UCBO ปาด UCBO นี่ลงมารับลึกขนาดนี้เหรอ โอ้โหลูกนี้ยังไงครับ โอ้โห เอาแล้วลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วครับ3-2ครับลูกนี้ครับ เป็นลูกชิปมาให้จากเดอะบอยครับลูกนี้ครับผู้รักษาประตูใครอะเมยองเหรอหรือเมนดี้ ปัดไม่พ้นนะครับลูกนี้ เดอะบอยครับชิปมาเมนดี้หรือใครเนี่ยปัดไม่พ้นครับก็เสร็จโรนัลโดเลยครับลูกนี้ ส้มหล่นส้มหล่น นะครับ
Son. Joao Cancelo.
คันเซโลครับ
Karim Benzema.
เข้ากลาง เบนซิม่าออกมาทางซ้ายครับ เอ๊ะแต่ก็ยังขึ้นซ้ายเหมือนเดิมนะ ซ้ายเหมือนเดิมเฮ้ยลูกนี้จะมีจังหวะปั่นเอ้ยแต่ไม่ฟาวลูกนี้ไหลชนไหลอ้าวกองเต้ได้บอลครับ มาที่ซาฮาโรนัลโดครับเล่นเร็วครับเกมนี้ มาที่ฟิโก้ครับฟิโก้ วินฟิตซาฮาโอ้โหอย่างเร็วนะครับ speed เร็วมากครับลูกนี้ยิงเลยอ้าวครับยิงมุมแรกครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไป4-2ครับจาก Wilfried ZahaFIFA คนเดิมคนนี้นั่นเองฮะลุ้นแฮตทริกนะครับในเกมนี้นั่นเองฮะ โอ้โหลูกนี้ครับนี่ครับเนี่ยเป็นโอ้โหใครเนี่ยใครประกบไม่ทันเลยนะโอ้โห วิ่งประกบไม่ทันเลยนะไม่รู้ซาเนติหรือใครนะวิ่งไม่ทัน โอ้ speed ดีมากเลยครับซาฮา โอ้93นะครับ ข้อด้อยของเขาก็คือในเรื่องเท้านะเท้า3นะครับแต่ว่าเกมแรกก็ยังยิงได้อยู่นะโอเคอาจจะยิงเท้าขวาเลยนะ
Wilfried Zaha.
มาครับที่โรนัลโดครับโอ้โหพื้นที่ว่างอีกแล้วครับซาเนติวันนี้ครับ บ่อน้ำมันครับซาเนติบอกเลย ได้ไหม โอ้ skill 5ดาว นึกว่า4ดาว ลูกนี้ยังได้อยู่ ขอโอ้ยติดโอ้โหเอายังไงครับโอ้โห โอ้ลูกนี้ทำไมแบบมีส้มหล่นเยอะจังโอ้โหเปลี่ยนยกพวงเลยนะเราก็เปลี่ยนบ้างครับอ่ะเอาซาคาเรียมาแทนครับ อีกเส้นเริ่มจะเหนื่อยแล้ว ซาฮาลูกนี้ทุ่มสุดตัวครับล้มเลย เบนซิม่า มาที่ซาเนติครับ เบนซิม่ามาที่แมดิสันครับ
Bentancur.
Virgil van Dijk.
โอ้ฟันได้
Son.
ที่ซอน ไหลเข้ากลาง
James Maddison.
โอ้ใครเหนื่อยเนี่ย
Lost possession.
อ๋ออีริกเซนถูกแล้วเราเปลี่ยนถูกแล้ว เรียบร้อยมาที่โรนัลโดครับ
Inside the final 2 minutes of this contest.
โรนัลโด โอ้ฟิโก้เหนื่อยชัดเจน ลูกนี้ให้ไปแล้วครับโรนัลโดครับลูกนี้โอ้ยลูกนี้ลัมเบโล ชิป ยังไงครับโอ้โหเอาแล้วครับลูกนี้ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไป5-2ครับลูกนี้ครับ โรนัลโดใจป้ามมากครับลูกนี้ จ่ายอย่างสวยนะครับ ปั๊บ จะยิงเองก็ไกลนะครับนี่ครับพ่อพระอย่างแรงครับโรนัลโดครับ1 assist ไปครับ เราก็เปลี่ยนเป็นซาคาเรียมานั่นเองนะฮะ
Lead, and so the referee blows for full time.
แล้วก็จบ เกมไปครับก็ถือว่าสอบผ่านนะ Wilfried Zaha ครับสำหรับใครที่กำลังมองหา LW นะครับราคาไม่แพงนะแต่ว่าเท้าซ้าย 3 <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเกมที่2แล้วกันครับ ลิเวอร์พูลเจอ DPM 2022 นะครับ มาด้วยแผน 4-2-4 นะครับ
Liverpool.
โอเค มาด้วยชุดลิเวอร์พูลอีกนะฮะเริ่มเกมครับเราเป็นเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับ ของเต้มาที่ซาเนติครับ ซาเนติ ไปได้ไหม ไปได้ไหมได้อยู่ คันเซโล <laughs> อ้าว
Liverpool throw in here.
โดนเราออกครับ DPM เป็นฝ่ายทุ่มครับ ทุ่มมาถึงสตอยคอฟลูกนี้สตอย คอฟแต่ยาวไปหน่อย
Liverpool have it once again.
เรียบร้อย ซาเนติ ซาเนติสตอยคอฟโอ้โหลงมาไล่บอลช่วยเลยนะ
After that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
<laughs> ซาเนติมาที่ฟิโก้ครับ มาที่ซาเนติอีก ถึงไหมโอ้โหเราก็ถึงอีกต่างหากครับโรนัลโดครับ เอาละครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไป1-0ครับจากจังหวะที่ซาเนติครับ cross บอลไปถึงโรนัลโดนะครับ พออัพ100นะครับรู้สึกว่าหม่งเก่งขึ้นนะ เวลาเบียดเบียดอย่างเงี้ยครับ ตอน overall 99ไม่ได้แบบเบียดแบบว่าเท่านี้นะแต่พออัพ stat ขึ้นนะดูดีขึ้นนะ ไม่รู้เหมือนกันความรู้สึกหรือว่า จริงก็ไม่รู้นะแต่ stat มันเพิ่มนะครับ
Jorginho.
จอร์จินโญ่เจอล่าครับ
Joao Cancelo.
คันเซโลมาที่ใครเนี่ยสตอยคอฟ เปิดมาตรงกลางไม่มีใครครับเอ็มเปเป้หมุงไม่ได้ครับตาเนติ
He's given us away.
มาครับ เดอะบอยสตอยคอฟ เอายังได้อยู่ลูกนี้ไหลเข้ากลางมายิงเลยคันเซโลโอ้ติด
Whatever way you look at that,
ติดทีมเดียวกันนะครับก็เป็นลูกตั้งเตะจาก ผู้รักษาประตูนั่นเองครับ เล่นสั้นนะครับ
Zanetti.
เกมสมัยนี้ครับเป็นการส่งสั้นเนาะฟุตบอลสมัยนี้ครับเป็นการต่อบอลสั้นๆครับ โดยเฉพาะ
Cancelo.
ผู้รักษาประตูเนาะเพื่อที่เราจะคีปในเรื่องของ
Wilfried Zaha.
การ ได้เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับเนาะ สมัยก่อนนะเราแบบว่าผู้รักษาประตูนี่ก็คือจุดพลุเลยเนาะสมัยตั้งแต่ที่เรา เด็กๆนะครับตอนดูบอลนะ
Luis Figo.
Mbappe.
มาที่ใครเนี่ย
Figo.
ใครอะ <laughs> ฟิโก้เหรอ ใครอะ อุ้ยลูกนี้เอ็มบัปเป้โอ้โหไหลมาตรงกลางครับแต่ไม่มีใครครับ
Luis Figo.
เป็นจังหวะโต้กลับครับของลิเวอร์พูลครับ
Cristiano Ronaldo.
โรนัลโด
Wilfried Zaha.
มาที่ซาฮาไหลเข้ามาที่โรนัลโดเหมือนเดิมครับ ลูกนี้
Well, possibilities in the centre.
โรนัลโดมองที่ซาฮาครับลูกนี้อ้าวแล้วครับโอ้โหลิเวอร์พูลขึ้นนำ2-0แล้วครับอ้าวใครว่าซาฮาหม่งไม่ได้ครับหม่งได้แล้วนะครับนี่ครับลูกนี้ครับ มีค่าหม่งแค่ 56นะครับ การกระโดดแค่60กว่านะนี่ครับ บางทีจังหวะมันก็เป็นใจนะ โอเคลิเวอร์พูลขึ้นนำ2-0แล้วนั่นเองครับ นะครับ DPM เป็นฝ่ายเคลียร์ครับจอร์จินโญ่ มาที่ฟิโก้
Mbappe. Hakimi.
ฮาคิมี่ครับ ฮาคิมี่เข้ากลางมาที่จอร์จินโญ่ครับลูกนี้โอ้ย
Jorginho.
กองเต้ดักบอลไว้ได้ครับ
And with that,
พรุ่งนี้นะครับเราจะได้เดซายี่แล้วนั่นเองครับโคตรดีใจเลยฮะเติมมาตั้งนานฮะ ได้แล้วนะเดซายี่นะครับเหลืออีกคนนึงก็คือไลกาดครับไลกาดนี้น่าจะได้วันสุดท้ายนะครับก็จะรีวิวเป็นตัวๆไปนะครับ
Trailing currently.
แต่พรุ่งนี้เดซายี่แน่นอนครับพรุ่งนี้มาตอนประมาณสัก 2:00 นะ
Steven Gerrard.
ไม่อยากจะเติมอีกครับแค่นี้ก็เติมไม่หวัดไม่ไหวแล้วครับ ลูกนี้ชิปมาตรงกลางไม่มีครับ
Good idea, that particular move, but not to be.
กองเต้ดักบอลไว้ได้ ครับ จอร์จินโญ่ ไหลไปทาง ได้ครับซาฮาเอาครับโตกลับแล้วครับ
Cristiano Ronaldo.
4-3-3 holding ครับนี่ครับข้อดีคือโต้กลับแล้วมันแบบ
Wilfried Zaha.
ไม่รู้สิความรู้สึกนะมันใช้แล้วมันเข้ามือนะครับ สำหรับใคร ที่มองหาแผนนะครับก็ลองฝึกบ่อยๆแล้วกันใครที่ชอบหน้าคู่นะก็
De Bruyne. Figo. Chance here.
ลองฝึกดูนะครับ ลูกนี้ฟิโก้โอ้ย
And the shot decidedly lacking accuracy.
หลุด กรอบไปนิดนึงนะครับ
Well, he had other options as well, but he chose to shoot.
เนาะก็ของนี้มันต้องฝึก แผนบ่อยๆนะครับบางคนก็ถนัด แผนหนึ่งอีกคนก็ถนัดแผนหนึ่งเนาะดังนั้นเนี่ยแผนแต่ละคนเนี่ย
Luis Figo. Steven Gerrard. Williams.
มีความ ไม่เหมือนกันนะสตอยคอฟ
Stoichkov.
โอ้โห
Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
สนิติเล่น แรงเลยครับ
De Bruyne.
ต่อบอลสั้นๆง่ายๆ ครับ
Luis Figo.
นาทีที่67ครับ มีช่องแล้วเดอะบอยถึงอยู่
De Bruyne. Good pass.
เราจะเปิดโหม่งเกมมิ่ง3ลูกซ้อนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
Judgment to intercept.
มันต้องมีลูกปั่นโค้งบ้างๆนั่นนะครับนี่แหละครับ เดี๋ยวจะหาว่าเราเปิดโหม่งเกมมิ่งเกินไปฮะ
Just look at this, they all
ลูกปั่นโค้งเราก็มีนะฮะจะเห็นว่าพี่ก็มีความหลากหลายอยู่นะครับ
and he takes the 2, 3.
นะ
In the end, it's a wonderful solo
เปิดโหม่งไม่ได้เราก็ปั่นโค้งก็ได้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะไม่ได้ fix นะ ว่าจะแบบเปิดโหม่ง
Williams.
100% อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือขึ้นอยู่กับการทำเกมนะ
Jorginho. Figo.
เกมไหนที่แบบ มันมีจังหวะเปิดโหม่งได้เราก็เปิดโหม่งครับแต่ถ้ามีช่องว่างที่จะให้เราพลิกแพง
Jorginho. Stoichkov.
ตะแคงไปปั่นก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะ เกมนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูก ครับนะ
Oh, nice ball.
มาที่คันเซโลครับ อุ้ยอย่างสวยคันเซโลรุ่นปันโอ้โห เฮ้ยชไมเคิลอย่างหนึบเลยครับ ไม่รู้ว่าอัพ patch ใหม่นี้ชไมเคิลหนึบเกินปุยมุย <laughs> โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เห็นเซฟหลายทีแล้วครับชไมเคิลนะครับ ไม่อยากจะบอกเลยนะ ของดีจริงๆนะ <laughs> แต่ก็อยากเปลี่ยนเป็นอลิซอนอยู่เหมือนกันฮะ แต่พอเห็นฟอร์มของชไมเคิลเล่นดีขนาดนี้นะครับ เปลี่ยนนี้ไหม ฟิโก้มาที่ซาคาเรียครับไม่รู้งานกันฮะ เพิ่งได้ลงสนามครับ คันเซโล ทุ่มใกล้นะครับ ทุ่มมาที่
Couple of additional minutes at the end here.
รูเบน ดิอาส เจราร์ด
Jorginho.
จอจินโยครับ
1 minute left.
ลุยฟิโก้แล้วก็หมดนะครับ โอเค
They're going to be happy.
ก็ต้องบอกนะครับว่า Wilfried Zaha ครับเหนือความคาดหมายจริงๆนะ โดยเฉพาะลูกโหม่งนะฮะ ลูกโหม่งนี่ทำได้ดีนะ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ด้วยความสูงที่ไม่ได้สูงมาก 180 นะ แต่ดูตัวหนาๆอยู่เหมือนกันนะ ความเร็วดีนะครับ แล้วก็ยิงคมนะ โดยเฉพาะขาขวาเนี่ยยิงคมนะ ไม่มีหลุดกรอบนะครับ แล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของเท้าซ้าย 3 เนี่ยยังไม่เคยลองยิงเท้าซ้ายนะ ด้วยความที่แบบมันเข้าขวาพอดีนะครับ ก็เลยยิงเข้าง่ายๆหน่อยนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่มองหา LW Premier League นะครับซาฮาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการจบสกอร์นั่นเองครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ